อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก แหน่งแน่งอ้าวมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ถามว่ามาผู้เดียวเฮ็ดหยังใจทีมงานพ่อทองเดิมคนแหล่ห่างห่างไม้ ปืนเบ้ามองไปเกี่ยวเข่าครับช่วงนี้ผมช่วงนี้เขาก็ลงกำลังเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำกันนะครับเนาะเขาปู่ขุนหาญว่าท่านได้เกี่ยวนะครับเด้อนี่อันนี้ก็เป็นเอ่อ แถวหน้านี่หน้าให้จันกับเกี่ยวแล้วครับนี่นะครับเด้ออ้าวพ่อจะจันใดท่านผู้ชมวันที่นี่เดี๋ยวเตรียมสัมภาระดอกผ้าลาก่อนนะครับเนาะ ไปขอพ่อพอต้องประตูนี่ถ้าพ่อผมเห็นผมยังว่าท่านได้เว้าประตูนี่ ทุกเทียมาสิปิดเลยท่านผู้ชมบัดที่นี่ผมเห็นรถ กระบะคันหนึ่งแล่นสวนออกไปมีคนอยู่สองคนคือแม่นเพิ่นมาไหว้หรอเพิ่นลืมปิดประตูปูอันนี้ผมก็บ่ฮู้กันนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ อ่ะเปิดประตูไว้ ก็ สงสัยเพิ่นมาไหว้มาขอนะครับพี่ห้อยลงห้อยรถนะครับเนาะเดี๋ยวเอาของก่อน ครับเนาะโอ้ ต้องแลกันเลยโอ้ยเห็นหยังได้เจ้าโอ้ยซื่อๆนี่ละ ไปท่านผู้ชม มาที่นี่นี่แหละครับท่านผู้ชมเออมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญงวดประจำวันที่ เอ่องวดประจำวันที่ เอียงหนอหนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดี๋ยวขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญไปท่านผู้ชม ไปครับนี่แหละครับมาที่นี่ เสียงรถเกี่ยวเข่านะครับเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอาครับนี่ครับป้าดขอท้องแลมาที่นี่เฮ็ดจังใดที่นี่ข่อยจัง โอ้ยผู้ขาบ่ได้มารบกวนนะครับเนาะผู้ขามาขอโชคขอลาภเอ่อกับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผมพ่อทองแหล่คนเดิมขออนุญาตบาดคำผมมาขอโชคขอลาภผมบ่ได้มาลบหลู่ปู่แต่อยังใดผม บ่เฮ็ดอีหยังให้ผิดนะครับแต่ว่าเมื่อคืนผมฝันนะครับเนาะเออเมื่อคืนผมฝันเกี่ยวกับปู่ขุนหาญครับผมถึงได้มามื้อนี้มาผู้เดียวผมก็ต้องมาไปปู่ ขออนุญาตบาดคำครับขอให้ผมเข้าไปขอโชคขอลาภให้หมู่ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่หรือของปู่นะครับเนาะปู่ผมพ่อทองแหล่คนเดิมอ่อนย่อมทุกอย่างนะครับเนาะอ่อนย่อมทุกอย่างลูกผู้ขาเฮ็ดหยังผิด เอ่อที่ว่ารู้เราบ่รู้รู้เท่าไม่ถึงการขอให้ปู่ยกโทษยกหยังให้แก่ผู้ขาปล่อยผู้ขาไปขอโชคขอลาภให้เพิ่นนะครับเนาะวันที่หนึ่งท่านว่าเนี่ยครับไปท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เอาแล้วมาที่นี่นี่แหละครับ ขอบคุณปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับเด้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ จะมันคักจะมันแน่ซะผม พ่อทองแหล่คนเดิมเออขออนุญาตบาดคำ มาดีมางามผมบ่ได้มารบกวนปู่หรือว่าลบหลู่ปู่ที่ยังไงผมพ่อทองแหล่คนเดิมนี่แหละครับเออข้างในมันสิมีอย่างซี่ มีคนมาไหวอีหลีแหละครับเห็นห้อยโนนเท่านี้เห็นทูบอยู่อยู่หัน นี่ครับบรรยากาศ ท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวที่นี่เออผมขออนุญาตบาดค่ำผมไม่ได้มาลบหลู่ผมมาดีมางามนะครับเนาะเออปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ไปกราบไปไหว้กับพ่อทองแหล่เอา พ่อทองแหล่สู่เจ้าครับปู่เพิ่นพ่อทองแหล่คิดว่าปู่เพิ่นบ่เห็นหยังดอกลมหนาวก็ลมเนี่ยครับมื้อนี้สารพัดเนาะแต่ว่าสิได้ยินเสียงคือบ่ได้ยินเสียงกัน ผมเว้าบ่พอมันมีแต่ลมไปไปตั้งกล้องพร้อมพอต้องแลฟังผมขอโชคขอลาภไปท่านผู้ชมอืมเพิ่นให้อยู่ดอกคือสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกท่านผู้ชมลมวอยวอยหนาว หนาวเขาเกี่ยวเข่าครับ ครับเห็นว่าครับปู่ขุนหาญเมื่อคืนผมก็ฝันเกี่ยวกับปู่ขุนหาญแต่ว่าผมจำได้กับมาค่า ท่านผู้ชม ประตูเปิดอยู่แล้วแต่ว่าพอต้องแลสียางเข่าปิดครับ แต่ว่าเป็นหยังเดี๋ยวต้องถามปู่ขุนหาญก่อน เครียดผมมีหยังให้พอต้องแลเพิ่นบ่เครียดหรอกครับเพิ่นอาจสิหยอกพอต้องแลคนเดิมผลสุดท้ายก็เปิดให้พอต้องแลคือเก่านะครับเนาะ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะพอต้องแลกะมากราบมาขอเพิ่นแล้วล่ะครับ ปู่ขุนหาญนะครับเนาะนี่ล่ะผมก็พาปู่เอฟซีมา ทั่วโลก ก็มาหาปู่นี่แหละครับมาตอนที่นี่ท่านผู้ชมเอาโนดเอานี่มาไหว้ให้ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ดื่มนะครับเนาะ มาดื่มน้ำดื่มนมขนมนมเนยกับพ่อทองแหล่คนเดิม ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาหาบ้านลือเนาะครับเนาะ สิบบ้านซาหาบ้านลือผู้ขามาดีมางาม พ่อทองแหล่คนเดิม นับถือปู่ ย่างคักเนาะครับเนาะ ลมวอยวอยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนบอกเก่าปู่จะก่อน ฝัน จำได้แน่บ่ได้แน่ครับจำพอท้องแลจำได้ว่าปู่ขุนหาญ ปู่ขุนหาญ เอาปลาให้พอท้องแลรู้สึกว่าปลา ไปหากินนี่แหละไปหากินพ่อกันนี่แหละครับ <coughs> อ่ะ ขอไปครับ พอท้องแลไปหยังบุครับไปพ่อผู้เฒ่าครับผมก็ว่าปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปหาฟืนหาไฟไปก่อน สิงลืมไฟพอท้องแลฉายาพอท้องแลคนเดิมสิงลืมไฟอืมเนาะครับเนาะ แนวอื่นบ่ลืมหรอกมีแต่ไฟแข็งนี่แหละบ่ลืมครับเอามาอยู่ ว่าว่างไปเกี่ยวเขา มีช่วงนี้ เออ เพิ่นกำลังลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันอยู่ครับเนาะช่วงนี้นะครับเด้อเออ เดี๋ยวว่ากำลัง น้ำก็ยังเต็มน้ำก็ยังอยู่มีอยู่น้ำไห้น้ำหน้าอยู่ รถไถหน่อยเพิ่นว่าล้อคิวล้อหยังรถไถอยู่พี่น้องปองปลายพอต้องแลกก็ได้ผู้ลางคน ถ้ารถไถพอเนาะเอ้า อากะไอ้เพิ่นเรียกเจ้าอื่นเจ้าก่อนเจ้าถือมาเจ้าของเพิ่นหมอนะเพิ่นว่านะครับเนาะ มาท่านผู้ชมมาที่นี่ถ้ามาขอโชคขอลาภมาบอกมากล่าวพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิม เออมาขอโชคขอลาภ ขอเลขเซียมซี่เลขธูปแล้วก็เลขปิงปองเพราะว่าเลขปิงปองเพิ่นมีอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับเนาะมามาที่นี่ เอาธูปเอาเทียนมาจุดบอกกล่าวเพิ่นกันนะพอต้องเดิมคนแรกครับครับครับ ช่วงนี้เกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังกัน เออทีมงานพอทองแหล่คนเดิมห่างห่างหมาย ไปทำการทำงาน เออเมียพอท่านได้กลับพอทองแหล่ก็เลยใจห้อน ก่อน ห่างห่างก็เลยมาก่อนเขา แล้วก็นอกมาผู้เดียวเลยก็บ่เป็นหยังหรอกครับยากเว้น ปู่ขุนหาญเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังพอทองแหล่ดอกพอทองแหล่มั่นใจแล้วครับเนาะ เออก็คิดที่คิดว่าคดีเฮ็ดให้พอทองแหล่จาดไป ให้ตื่นให้ไปสละยอเขาเอิ้นนะครับเนาะ ได้ยินบ่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อลม ลมหนาว เบื้องว่าต้องแลลงใต้เสียเป็นหยัง หนาวเด้นี่ เดี๋ยวนะครับเด้อพอต้องแลจุดเทียนก่อน จังว่าบอกว่ากล่าวเพิ่น ผู้ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มาท่านผู้ชมมากราบมาบอกมากล่าวพร้อมพอต้องแลคนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะผม พ่อทองแหล่คนเดิมพระ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ของปู่นะครับที่เพิ่นเคยปู่เคยให้โชคให้ลาภเพิ่นนะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมพาเพิ่นมาหาปู่คือเก่ามาขอโชคขอลาภเลขไทยรางวัลที่หนึ่งคือเก่าครับ เลขปิงปองเลขเซียมซี่เลขธูปผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิให้ปู่เป็นเป็นผู้หยิบให้นะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ่อที่ได้ยินสิบบาทซาหาบาทลือนี่ เอ่อโปรดประทานเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวให้แก่ผู้ขา นะครับเนาะขอขอบคุณปู่ปู่ขุนหาญงวดที่ผ่านมาให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมบ่เคยพลาดบ่เคยขาดเอ่อนับถือพอต้องแลนับถืออย่างคัก นะครับเนาะก่อนสิออกจากบ้านไปใส่มาใส่นี่โอ้ยเอาไอ้โน่นนี่นั่นปูไปนำนะครับเนาะ ท่านผู้ชม ได้ยินไหมครับเสียงยังครับ เสียงนะครับนะเป็นเสียงคือจังอีหยังยางเนี่ยครับ ครับอยู่ข้างหลังศาลนี่แหละจะว่าเสียงหยัง ท่านผู้ชม นี่แหละครับก็เริ่มคนหัวคนยังดูแลขนาดยังเว้นเพิ่นก็ยังทักทายพอทองแลคนเดิมผมเสือว่าปู่ขุนหาญนี่อยู่พอทองแลแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามากับนุ่มอามข้างๆแรกใหม่ๆเลยเพิ่นก็สิคือสมัครเป็นลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ขุนหาญเลยนะครับเนาะผมพอทองแลคนเดิม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นี่แหละครับผมพาเพิ่นมาขอนี่คืองวดหนึ่งธันวานะครับละนี่แหละขอเลขเซียมซี่เลขทูปแล้วก็เลขปิงปองสามอย่าง ผมบอกว่าปู่ขุนหาญนี่สิจับมือพอทองแลหรือให้มือเพิ่นให้ปังปังสามตัวและสองตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปังปังปูสาธุ คุณผู้ชม เสียงยังครับอยู่ไหนครับ เก้าอี้ครับท่านผู้ชมเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ตะกี้ตั้งอยู่พุ่น อยู่นี่อยู่นี่ครับท่านผู้ชม เอาเรื่องงาน โอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะ ประตูกับปิดกับเปิดนะครับผมพอต้องเรียคนเดิมมาดีมางามบ่ได้มาลบลูปูนะครับเนาะ มาที่นี่ผมก็สิขอเชิญปู บอกเฝ้าเฝ้าจังน้อยได้นี่มาผู้เดียวเฝ้าอยู่ได้นี่ผมสิขอเชิญปูมาหยิบเลขทูปให้ผู้ขานะครับเนาะ เอาปังปังรถปู อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะ โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นแน่น คอยเฝ้าได้นี่ ขอหยิบให้ผมอันเดียวครับพอทองแหล่คนเดิมปูเอาเลยครับ เลขท้ายวันที่หนึ่งหนึ่งธันวาคมนะครับเอา อันเดียวครับ รถแล้วครับ ทำที่เฝ้าย่างคัก เราต้องแลเจ้า เฝ้าจุดโลดเดี๋ยวครับนะเดี๋ยวจุดเลขทูบแล้วก็สิเซียมซี่ต่อเลยเซียมซี่นี่ผมเขย่า สามตัวสองตัวเลยครับผู้เดียวให้ปูนี่ละยิบให้นะครับเนาะ นะครับเด้อ เดี๋ยวสันหลังเนี่ยครับยุ่งสิ เดี๋ยวผมจะไปเว้นกับซามนะครับเด้อกลางธง ท่านผู้ชม อีกแล้ว คันแบบนี้ บ่เป็นลม อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาครับ โอ้ เอาละ เปล่าด้วยเจ้าพอทองแล อย่าตื่นอย่าผมมาดีมางามนะครับเนาะพอทองแลกับปูกับหูอยู่แล้วพอทองแลบ่เคยว่าหลบลูปูแต่อย่างไหนแค่เสียงดังซื่อๆนะครับเนาะก็สิเสียผมเศร้าเสียงดังสิครับ อืมก็สิได้อยู่ครับเดี๋ยวก่อนครับผมทำใจก่อนนะครับนะเพราะว่าธรรมชาติผมเป็นจังซี่เนี่ย นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชม เจ้า อยู่เป็นหมู่ผมนะครับท่านผู้ชมหมู่ หมู่เจ้าจะแลนหนีจากพอทองแลคนเดิมให้พอทองแลอยู่ผู้เดียวเด้อ อืม มาท่านผู้ชมมาที่นี่ เรียกเสียมซี่มากันไปเลย กูมาหยิบให้พวกหาย่างครับ ไอ้เบิ่งกันนะนับเบิ่งกันนะ พอสิบไปไป พออยู่ครับพอดีเลยท่านผู้ชม มาที่นี่เสียเพิ่นหยิบเลขเสียมซี่ ให้พอทองแลสามไม้แล้วก็สองไม้แล้วครับเนาะ สาธุเด้อปู่คุณหานี่แหละครับผมมาขอโชคขอลาภผมไม่ได้มาลบหลู่ปู่แต่อย่างไหนผมพาเพิ่นมาขอโชคขอลาภที่นี่ผมจะเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเสียมซี่ให้พวกขาเขย่าสองครั้งครั้งแรกผมสิเอาสามไม้ครั้งที่สองผมเหลือสองไม้มาที่นี่ผมสิเอาเลขลายเลขไทยรางวัลที่หนึ่งให้ปู่หยิบให้ก่อนไม้แรกครับเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเอ้า อย่างนั้นล่นใช้จานยังแห้งเลยหมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์ปูคุณหารหยิบให้เอ้า ก็เฝ้าในเจ้าครับไปธรรมดากันเลยเอ้า ไม่แรกผู้ให้หมายเลขศูนย์หมายที่สองเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สองปูคุณหารหยิบให้ครับหมายเลขเจ็ด ร่วมกันศูนย์เจ็ดครับเอ้า เฝ้ามาที่นี่ไม่ตัดสินยังครับปูต่อจากศูนย์เจ็ดมาหมายที่สามหมายสุดท้ายเชิญแล้วครับท่านเอ้า อย่างนั้นหมายที่สามปูคุณหารตัดสิน หมายเลขเก้าร่วมกันศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้า สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลชมด้วยความ ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ปูคุณหารให้หรอกศูนย์เจ็ดเก้าปัจจุบันนี้พอต้องแล้วสิมาขอเพิ่นสองตัวอ่ะปู ปูยิบให้แล้วเลขไทยรางวัลที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ปัจจุบันนี้ผมสิมาขอสองตัวให้ปูยิบให้สองตัวล่างนะครับเนาะ เชิญครับท่านเลขสองตัวล่าง หมายแรกเอ้า นั่งนั่งเลขสองตัว สองตัวข้างล่างหมายเลขหก ปู่ขุนหาญหยิบให้หมายเลขหก แม่นบ่แม่นครับ สองตัวล่างหมายเลขหกบัดที่นี่เป็นตัวตัดสินเลขท้ายสองตัวล่างปู เอาปังปังหยิบให้พวกผู้ขาให้เพิ่นเห็นทั่วโลกรถเอาหมายเลขท้ายสองตัวหมายที่สองเอ้า แน่งแน่งเลขสองตัวลางไม้ที่สองไม้ตัดสินหมายเลข ฮ่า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  ร่วมกันหกห้า หกห้าเลขสองตัวลางผู้คุณหารหยิบให้ท่านผู้ชมกับพอต้องแลคนเดิม นะครับเนาะหกห้าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะแล้วก็ แนวทางแนวถนนชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นพอจบข่าว นะครับเนาะบัดที่นี่เป็นหยังละเจ้า จบข่าวอ่ะ ก็สิเป็นหยังก็สิเก็บใส่หยังใส่กระเป๋ากระเป๋าตัว อยู่ได้ติดไฟอ่ะเพิ่นจานหลายกับ บดนี่เด้พอต้องเด้ ข่อยว่าเป็นหยังเด้ มีเนื้อมีหนังเอาลืมตัวนี้เลขปิงปองมา ปู ก็ เลขปิงปองเขามาบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าสิขอเลขปิงปองปู เลขปิงปองก็สิเห็นปูขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพ่อทองแลคนเดิม ให้มาจับมือผมไปจับเลขปิงปองมาให้ท่านผู้ชมกันนะ เลขท้ายสามตัวให้เบิ่งปังๆกันนะปูอย่าให้มันพลาดนะครับเนาะเอาระดับลูกในบ้านหวานในสวน ศิษย์ เอกศิษย์หยังปูกวานไปกับลูกอามนี่ อืมซ้ายขวากวานไปนะครับเนาะอ้าวปูมาหยิบมือผมจับเลขปิงปองจากสามตัวให้ท่านผู้ชมกันนะนะครับเนาะอ้าว ปู หยิบทีเดียวรวดปูเออ ปึ๊บ พอเห็นเด้นี่พอได้มีหยังเห็นเด้ปึ๊บ ปิงปองลูกแรก ไอ้ล่ะ ปิงปองลูกแรกหมายเลขหก ลูกที่สองคือลูกกลาง อัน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 นี้สงสัยหกมั้งนี่ เอ้าโอ้มันไล่เลยว่าเอ้า เก้าหก เก้าอ๋อท่านผู้ชม โอ้ เอาแล้ววันนี้ เป็นวันโดนมือวะต้องเลยท่านผู้ชมตองหกหรือตองเก้า เอาก็ได้เฮ็ดให้โชว์ไปเลยให้มันนี่นี่ไปเลยนี่พอต้องแลหยิบเทียเดียวบ้างหันไอ้เบิ้งกันพร้อมกันทั่วโลกไปเลยนี่ นี่ ตองหก หรือว่าตองเก้าก็ว่ากันไปท่านผู้ชม นี่แหละครับ มีครั้งแรก ที่พอทองแล เสี่ยงโชคลาภไปขอสารต่างๆ ผมบ่เคยได้หยิบขึ้นมาเทียเดียวเป็นเลขเดียวกันผู้ลางคนก็ว่ามีห้อยขีดนี่ว่าเป็นเลขเก้าก็ได้ก็บ่เป็นหยังคือเก้ากับหกมันตัวเดียวกันอยู่แล้วสรุปแล้วนี่พอทองแลก็ฟันธงตัวเนาะ ก็ต้องหกต้องเก้าตัวเนาะ อย่าลืมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิกเท่านั้นเลขปิงปองสามตัวแล้วก็ที่หนึ่งปูหยิบไผ่ตองหก ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตองหกแล้วก็ ขอสองตัวเลยปู <coughs> ผู้ลางคนพูดว่าพอต้องแล้วขอสองตัวนำครับมา สามตัวแล้ววันที่หนึ่งเป็นเลขปิงปองนี่ปูจับมือพอต้องแล้วไปใส่ในตองหกหรือตองเก้าบัดที่นี่พอต้องแล้วสิขอเพิ่นสองตัวเอาปู จับมือพอต้องแล้วไปหยิบเอาเลขสองตัวให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งคักๆกันนะทั่วโลกนี่ ฝีมือปูคุณหารนี่บ่ธรรมดาเชิญครับท่านเอาสองตัวครับ สองตัวล่างนะครับเด้อ บ่ได้เห็นเด้นี่บ่เห็นบ่หยังเด้นี่ บ่ได้หยังเด้นี่ ได้แต่โชคแต่ลาภละ เอาสองตัวปุ๊บ ได้มาแล้วหมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองสองตัวราง ร่วมกันสองสามครับ เลขปิงปองปูคุณหารหยิบสองตัว ล่างให้พอต้องแล้วสองสามนี่นะครับเนาะ เอาก่อนที่นี่พ่อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เดี๋ยว ลืมอันนี้นั่นเรียบร้อยไปข่อย มาที่นี่ทีเออลืมตัวนี้ ถ้าเบิ่งเลขถูก ถ้าเบิ่งเลขถูกถ้าเบิ่งเลขถูกก็พอทองแลครับครับ ก็เลขถูกกำลังสิใหม่ก็ไม่เบิดแล้วเดี๋ยวครับเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิมาซองเบิ่งเขาแค่แลบ่เฮา เอาจังไดเนาะ เบิ่งครับแล้วเบิ่งอย่างอื่นมีบ่ บ่มีครับบัดที่นี่ก็เอามา บัดที่นี่ผมก็สิมาส่อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ปูคุณหารไกลๆเออแถวนี้มาส่องให้ให้มื้อเจ้าเบิ่งไกลๆว่าหาเทียเห็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะเหลือเลขถูกก็ท่านเบิ่ง เลขเซียมซี่ปู่ขุนหาญหยิบให้ท่านผู้ชม เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าคือเลขเซียมซี่ สามตัวปู่ขุนหาญหยิบให้ศูนย์เจ็ดเก้าแล้วเลขสองตัวสองตัวก็คือ อื หกห้าบ่ หกห้าเอา สองตัวหกห้าบัดที่นี่เลข เลขปิงปองสามตัวตองหกหรือตองเก้า แล้วเลขสองตัวสองสามเห็นป่ะสปองพอทองแลนี่บ่เป็นเรื่องง่ายเลขห้าทั้งเถื่อนะครับท่านผู้ชมบัดที่นี่ที่ แดงแดงแดงกาบาที่นี่มาเบิ่งเลขทูปปุด เรื่องลองลองอย่างพอทองแล มาถามว่าเบิ่งเลขทูปน้ำกันเบิ่งเลขทูปแล้วก็ส่องเบิ่งขลอกแค่แลแล้วก็ลาเอ้ยลาถึงตนละเป็นลำไม้ไฟก็เหลาเป็นไฟ เหลาเปลี่ยนไปวะเหลาลงไปก็เป็นบอกกันซ่าไปปีไก่พวกนี้ได้เบิดละ เจ้าข้างเบ็ดขักตัวใส่ปลาได้หลายที่ตายแล้วก็เรามาเบิ่งพร้อมกันเบิ่งกันนะ มูเจ้าหวาย จะเป็นคักแน่ซะตองหกตองเก้าท่านผู้ชมว่าก็เห็นนี่เราพอต้องแล้วขอโชคขอลาภมา นี่ทำไมจะปิงปองคือหยิบแม่นอุบัติอุเบียเสียปูคุณหารจัดหนักสงสัยเพิ่นจะให้นะครับเนาะอืมเดี๋ยวครับ นวลนวลมาดีจับนี่ครับก่อนดีๆก่อนเดี๋ยว มาท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่งใกล้ๆน้ำพอทองแลคนเดิมเออเบิ่งเลขถูกกับใหม่เบิดพอดีนะครับเนาะอ่ะ ไอ้ล่ะเบิ่งกันนะมันตัวไหนแดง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 ก็คือเลขถูกกับปู่ขุนหาญนี่ครับ เบิ่งกันนะครับได้อยู่ต่อหน้าต่อตาหมู่เจ้านั่น เลขถูกปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เบิ่ง ค่อยคือว่าเห็นชัด นี่ครับ ท่านผู้ชม เบิ่งดีๆนะครับเด้อนี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญ เอ่อทั้ง ทั้งหมดทั้งปวงก็คือ หนึ่งเก้าสามครับ หนึ่งเก้าสามนี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชมเห็นเป็นจังไรนะครับเด้อคือว่ามันอาจสิโดนที่นั่นบ่ชัดแต่ว่าเบิ่งเบิ่งได้ครับเบิ่งออกคือหนึ่งเก้าสามนะครับเด้อ หนึ่งหกเก้าสามหรือหนึ่งหกสามแล้วแต่หมู่เจ้าสิเบิ่งไปแนวทางอื่นหรือจังใดก็วานไปนะครับนะบัดที่นี่พอท้องแลก็สิมาส่องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใดขอดอกเฮแลที่ท่านผู้ชมอยากเบิ่งก็พ่อให้เบิ่งเป็นจักวางจักข้าว แล้วก็ สิลากลับตัวเนาะเดี๋ยวครับส่องเบิ่งหม่องนี้บางหันให้หมู่เจ้าเบิ่งเออหาเทียเป็นโชคเป็นลาภถ้วยกงถ้วยแก้วเพิ่นคือบ่มีเนาะมาเที่ยวนี้แหมเนาะครับเนาะ เอานี่เป็นอีหยังนี่อยู่ได้นี่ เออในนะครับเบิ่งเอา เกิดขึ้นได้เบิดนะครับได้ในสถานที่แห่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ขุนหาญนี่ เออพอต้องเรียส่องกล้องหรือว่าถ่ายทำไปบ่งใด ก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้เบิดนะครับนะในบริเวณปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ พอท้องแลคนเดิมนับถืออย่างคัก นี่นะครับเบิ่งเอา อืมสู้ไหมเบิ่ง นี่นะครับนะ อ่าพอท้องแลก็สิคอยให้มือเจ้าเบิ่ง เออไปเทละจอดโอ้เทละ ช็อตเทละจุดใด เห็นจังไดบ่เห็นจังไดก็ว่ากันไปคันพอทองแหล่เห็นก็สิท่วงให้คักๆอยู่ดอก เห็นจังๆนี่ล่ะนะครับเนาะ เลขเข้าหลายมองครับช่องพอทองแหล่คนเดิม งวด วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่เข้าหลายมองนะครับเด้อ จังที่ไปทายถ้ำเอ่อบ้านเก่าหน่อยแถวบ้านเก่าหน่อยนี่พระอาจารย์เพิ่นไปขาเฮ็ดอ่างน้ำมนต์ก็เข้านะครับเด้อเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยทั้งสิบทั้งหนึ่งสี่ทั้งศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ ที่พอทองแหล่พาไปท่านผู้ชมไปขอไปทายถ้ำ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับเนาะท่านผู้ชมกะเบิ่งเอา อันที่ว่าพอทองแหล่โน่นนี่นั่นพอทองแหล่พาไปทายถ้ำก็คือ ก็คือเห็นนั่นแหละครับอืมก็ เห็นน้ำกันเบิดนั่นละอ่าผู้ใดได้จังใดบ่ได้จังใดก็พอทองแหล่บ่ฮู้ดอกนะครับเนาะ แต่ว่าทายถ้ำให้เห็น เห็นน้ำกันทั่วโลกหรือว่าทั่วอีหยังเบิ่งกันน่ะเบิ่งถาดอีหยังนี่ มีหยังบ่ถาดนี่นี่แหละครับอืมเอา อยู่ในถาดก็เป็นไปได้ครับ สำหรับโชคลาภ มาที่นี่ผมสิไปทาย ปู่ขุนหาญเบิ่งไปทายตามนี่เพิ่น หาหมู่เจ้าเห็นอันใดแล้วครับเนาะนี่ครับเด้อ นี่ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่ท่านผู้ชมนี่นะครับ ผู้ใดเห็นจังใดก็ให้ขอเพิ่นเอา เออแล้ว ระลึกถึงเอาว่าปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ โอ้ยรูปหล่อปู่ขุนหาญเนี่ยครับ เออสูงยาวเขาดีครับเนี่ยปู่ขุนหาญเนี่ยนะครับรูปหล่อเฮี้ยนหลังใหญ่ให้โชคให้ลาภใจดีใจงาม เออ ผู้เพิ่นมากราบมาไหว้นับถืออันผู้ใดนับถือปู่นี่ปู่น้ำคุ้มครอง เออบ่ท่านสิไปไสมาไสปู่ขุนหาญ ขอให้อยู่ปู่ขุนหาญอยู่ในใจท่านผู้ชม มีอันหยังขึ้นโน่นนี่นั่นปู่ขุนหาญเพิ่น เออสิดีดูแลปกป้อง สิ่งร้ายๆต่างๆ ที่ท่านผู้ชมผู้ใดมี เอ่อรูปหรือว่าเป็นโน่นนี่ยังอ่ะปู่ขุนหาญติดตัวท่านผู้ชม รับรองว่าท่านปลอดภัย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอาแล้วบาดนี้นี่ ศักดิ์สิทธิ์แท้เลยปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์อีหลี พาด โอ้ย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 พ่ออีแม่เอ้ย เออผมขออ่อนขอย่อมแล้วล่ะปู่ เออผมสิขอลาแล้วครับผมขอขอบคุณปู่เออที่ว่าแสดงว่าปู่ผมพอทองแล เออที่เว้าไปโน่นนี่นั่นก็เกี่ยวกับปู่ เฮ็ดให้เห็นเลยครับท่านผู้ชม แสดงให้เห็นเลย ผมกำลังเว้าว่าท่านผู้ชมผู้ใดมีเหรียญหรือว่าผู้ใดมีอย่างที่นุ่มอามเพิ่นไอ้นี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นกับปู่นี่ครับ ไปบูชาบูหยังนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมผมก้าวไปเรียงนี่แหละครับ ปิดประตูยางดังครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของโมนี่พอทองแหล่เกิดเป็นคนมา ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ตั้งแต่ใหญ่เท่าน้อยแต่เป็นเห็นกับตาคักคือปู่ขุนหาญทั่วไปก็ก็เห็นอยู่แต่ว่าถึงว่าชัดเจนทอปู่ขุนหาญนะครับเนาะ มื้อนี้ปู่ เลขธูป ครับผมก็พาเบิ่งแล้วล่ะเลขธูปเลขเอ้ยก็ได้ พอที่นี่ก็พ่อแล้วล่ะคันเฮ็ดปันนี่ผม ผมบ่มีผมบ่สามารถสิพาหมู่เจ้าสิไปย่างอ้อมข้างหลังได้อีกรอบหนึ่ง พอต้องแลบ่สามารถสิพาท่านผู้ชมไปทายอย่างอื่นได้อีก มื้อนี้ผมขอลาซับนี้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเลขเซียมซี่ศูนย์เจ็ดเก้า สามตัวเลขข้างล่างเพิ่นยิบให้หกห้าเลขปิงปองตองหกหรือตองเก้าสองตัวกับสองสามเลขธูปหนึ่งเก้าสามสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู ขอลาท่านผู้ชมเออผมขอกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยเอาน้องเล็กมา เออ เอาน้องเล็กมาเอามอเตอร์ไซค์ไปทองแหล่มาผู้เดียวมื้อนี้อย่าลืมท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้หาโชคหาลาภให้หมู่เจ้า <coughs> เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆตลอดไป ผม พ่อทองแหล่คนเดิมขออวยพรให้หมู่เจ้า นอนหลับฝันดีความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการนะครับเนาะอย่าเก็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยสวยสวยงามงามสวยสวยงามงามในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากปู่ขุนหาญ พ่อเท่านี้ละสวัสดีครับไปอืม